สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Happy Wheel <laughs> อุ้ยโทษ เอาอันนี้ไม่ครับควิดครับ ผมไม่ชอบเล่นคำถามนะครับ เรามาเล่นดีกว่า 100% Impossible มา เสียงไม่โคตรดังเลย นี่เราใช้ตัวโปโก้กระโดดเด้งดึงนะครับ ฮะ อะไรวะ ชุบ 100% หรอ มีไม่มีอะไรทำไมเราได้ครับ ช่วงนี้ตอนมันอาจจะแรกๆนะครับ คือ แปลงไฟเทเลเนอร์อยู่นะครับ เอา แล้วเป็นไรเนี่ย หัวขาด โอ้มีแต่โถส้วมนะครับ คิดถูกนะแน่เล่นตัวเอาตัวนี้มา เฮ้ย เอาลุง โอ้สงสัยโดนโถส้วมทับครับทับนี่คอขาดเลยเละเลยครับ นี่เหยียบซ้ำเฮ้ยลุง เป็นไรอ่ะ สงสัยทะเลาะกับเมียนะ แล้วเมียก็ขว้างจอทีวี เอ๊ะหรือไมโครเวฟวะ เอาแล้วหินนี่มาจากไหนเนี่ย โอ้ยแหลกอะ ผมคิดถูกคิดผิดเนี่ยมาอัดหลังแปลงอัดตอนแปลงไฟเนี่ย เอา เป็นไรอะโดนโถส้วมทับกันมันเลย สงสัยขี้แล้วส้วมตันส้วมตันแล้วระเบิดส้วมส้วมเลยหล่นมาทับคนนั่งขี้ตายครับ งงไหม เฮ้ย ตีศูนย์ สามงามสามงามเหรอสามงามเหรอ เปล่า เมื่อกี้ไปดูมาครับเมื่อกี้เหมือนมีใครมาครับเฮ้ย เส้นชัยมันอยู่ไหนวะเนี่ย ฮะเส้นชัยอ่ะรู้จักไหม เมื่อไหร่ อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ เส้นชัยเหล็กแหลกอะ เฮ้ย จะอยู่ไกลไปไหนนะฮะเอานี่โดนแตงโมทับอะครับ แตงโมทับ ถึงกับเละขนาดนี้เลยนะครับ โอ้นี่โดนฟักทองทับนะครับ กูคิดผิดแน่ๆเรียกตรงนี้มาโอ้ ทนเอาครับ แม่งเอ้ย โอ้ย อ้าว เฮ้ยยังมีเสียงอยู่อีกเหรอ เสียงเหมือนโดนอะไรสักอย่างนะครับ โดนนั่นนะครับ เฮ้ย นี่มัน 3 นาทีกว่าแล้วนะเฮ้ย เอา เดี๋ยว ผมกดผิดครับ ขวาน เดี๋ยว เฮ้ย ตรงนี้ดิอะ เอา อะไรวะเนี่ย ช่างครับ ผมเอาตัวใหม่ดีกว่าครับ นี่พ่อลูก เห็นเขาว่ามันฮาสุดครับ โหลดช้า ขอโทษนะ แปลงไฟอยู่ เน็ตมันก็เลย คอมมันก็เลยช้านะครับ มาแล้วครับ ระวังหินหล่น อะไรนะ อุ้ย ไม่ใช่หินแล้วนะ
อ้าว
สวัสดีครับคุณผู้หญิง เล่นด่านใหม่ดีกว่าครับ ครูโปโกนะครับ แน่นอนนะครับ ชื่อโปโกก็ต้องเล่นโปโกสิครับ ครับ อะไรเนี่ย เอ้า ด่านมีแค่นี้เหรอคะ ทนเล่นเอาครับ โคตรคิดผิดเลย เอาตัวนี้มานะ กว่าจะกระโดดไปถึงเส้นชัยที 1 วันนะครับ เล่นกันได้ทั้งคืนเลยครับ เฮ้ย เออ หมุน หมุน เอา เอ้ย ฮึบ ตีลังกา ชึบ เอา มันหลอกกูนี่หว่า ครับ มินิเกม TR TR นี่ย่อมาจากเทรลเนอร์เปล่าครับ นี่ครับ มีมะละกอครับ สนใจไหมครับ มะละกอครับ อ้อม แรงโน้มถ่วงครับ โอ๊ย เท้าขาดแล้ว เฮ้ย มีด แต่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  ทำเสียงเองครับ ไม่ต้องใส่เสียงซาวเลยครับ โอ้ย ขาขาด โอ้โห เฮ้ย มันหลบมีดได้นะเว้ย อ้าว ชิบหาย โอ้ ตัวลอยเลย เอาเข้าขาบินไปนู่นละ มาครับ เล่นต่อครับ เดี๋ยวหาว่าผมเล่น ไม่เคยเล่นชนะ เสียงเกมนี้จะดังไปไหน อ้าว ไม่เล่นนี่แล้ว งอน แมปทูมะมาตี้ 112 คิวให้หมด คิวให้หมดครับ โอ้ นี่เป็นรถพิเศษครับ มันสามารถดูดได้ครับ มันสามารถดูดเศษอะไรก็ได้ครับ นี่ครับ เห็นไหม เป็นเครื่องดูดฝุ่นชั้นดีนะครับ ไอ้อ้วน ดูดให้หมด นะฮะ นะฮะ มา ดูด ปั่น ดูดยาก ดูดได้แล้ว ตายหมด ตายหมด ดูด ดูดมา เย้ ไปครับ เราชนะแล้วครับ มาครับ มันร้อนนะครับ ขอเปิดพัดลมครับ ยิ่งฤดูร้อนนี่มันร้อนชิบหายเลย บันไดเหรอ อ๋อ เย็นขึ้นมาแล้วครับ เฮ้ย โอ้โห หลบได้ไงเนี่ย เราโชคดีจังเลยนะครับ แม่ สวอตวอลแบก แบก แบก บิ๊กบักอะไรเนี่ย เลเวล 1 อีซี่เหรอ แหลก อ้าว โอ้ เอา แล้วไปกดออกทำไม จะเล่นใหม่ โอ้ 15 นาทีพอครับ เน็ตช้า โอ้โห แล้วดูตาย เกมนี้มันตลกจริงๆ นะครับ นี่ครับ ยกล้อทำได้ทุกอย่างครับ โอ้ กูขอกลับคำเลย เอาแล้วดูลูกแม่งชอบประตูหลัง โดนแทงตูด เอาพ่อก็โดน ตูดเต็มๆเลยครับ restart level ครับ ไม่ได้ครับด่านนี้ง่ายเลยครับ ยกหน้าทำได้ทุกอย่าง พ่อครับ ผมเจ็บไข่ พ่อแม่งพูดไม่ได้ละพ่อแม่งหัวขาด ไอ้หัวโดนเสียบครับ กลายเป็นหมีเสียบทะลุหัวครับ กระพวนครับ โอ้ แม่งโดนแทงไข่ ไข่ พ่อเป็นหมันแล้วลูก ผมตายแล้วครับพ่อ โอ้มันยากจริงๆนะครับเนี่ย แปลงไฟเสร็จแล้วครับ ถ้ามีเสียงอะไรขึ้นมาครับก็แปลว่ามันแปลงเสร็จแล้วนะครับ ไม่ต้องตกใจครับ Kill them คิวพวกเขาได้เลยครับ เราเป็นนักฆ่าแห่งโปโกมอนนั่นมันโปเกมอนเฮ้ยเฮ้ยอ้าว โซ่ทำไมเราได้ครับ นี่ อ้าว อ้าว โอ้ถึงเขาจะมีแขนเดียวนะครับเขาก็สามารถ นี่ต้องฆ่าให้หมดนี่หว่าเดี๋ยว โอ้ เขามีแต่แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจครับ นี่แทงไข่ทะลุถึงตูดเลยครับรูทวารนี่แบบลำไส้ขาด อ้าว <laughs> เกมนี้นี่มันจะลกจริงๆนะครับบอกแล้วว่าใครเล่นเอ้า ทำไมโดดข้ามไปไม่ได้วะฮะ พูดไปเริ่มคอแห้งครับ เฮ้ย อีพุบ เฮ้ย ดีปัดก็ต้อง ไปเหยียบซ้ำเหยียบให้หมดคายหมด เอ้า โอ้นี่ครับแทงข้างหลังขึงทะลุหัวใจ ของจริงนะครับของจริงเสียงจริงครับ โอ้ลุงเป็นไรอ่ะเฮ้ยเราต้องโดดดีๆวะเฮ้ยโดดกับหลังมันอ้าว อ้าว ไปครับเล่นต่อครับ เอาเป็นแยก part ครับ part 4 part 5นะครับ มัน render เสร็จแล้วครับ โอเคโอเคเดี๋ยวไปตัดช่วงนี้ที่หลังนี้ที่หลัง เอา
ตูแทงตูแทงไข่
ตอนไหนวะตอนไหนวะ เออเอาขอยืมหน่อยนะลุงหน่อยนะลุง
อ๋อ
อย่าลุงมีลูกมีลูก โอ้ยโอ้ยเอาเย็ดเย็ด
โอ้ย
หัวขาดหัวขาดเลยครับ
โอ้ยโดดสูง
ไม่ได้สูงไม่ได้
ตัวสูงไม่ได้
เลยครับโดนแทง
โดนแทงไข่
ต้องใส่
ต้องใส่มันเจ็บจริงๆครับ
โอ้โอ้เฮ้ยต้องค่ายได้เราจะได้รับ
เงิน
เงินเฮ้ยอย่า
อย่านี่
เดี๋ยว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 ไอ้นั่นก็
ไอ้นั่นก็
หัวเดียวกันนะครับกันนะครับผักไม่ให้ไม่ให้
นี่
ไข่กู้
ไข่กู้
เป็นหมัน
เป็นหมัน
เออเออเออเจ๊เจ๊
you have
you kill
have คน
แต่
แต่
อะไรวะ
Where are the
are the อ่ะโห
โห
อะไรวะอะไรวะไม่ค่อยเก่ง
ไม่ค่อยเก่ง
เจ๊เจ๊
โอ้โห
ใช้เวลา
ใช้เวลาเยอะ
ควรนะครับ
ควรนะครับ
ไอ้ครับไอ้ครับ ต่อครับต่อครับ เอาไม่ต่อดีกว่าดีกว่า
ขอจบ
ขอจบเพียงแต่